คลิปนี้เรามาทำ Get Ready with me นะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Pikulham ก็ทำ Get Ready with me นะคะ เมื่อกี้มีการใส่คอนแทคแล้วก็ทาสกินแคร์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ ขอทาลิปมันก่อนนะคะ ของ Innisfree นะ คือว่าเขาจะเป็นแบบเหมือนดินสอทุกคน มันเป็นลิปบาล์มที่แบบมีสีนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะแกะยากนิดนึงบางทีที่พลาสติกมันดูดกันนะคะ แต่ว่าก็โอเคอยู่นะนี่ อันนี้จะเป็นสีของเขา ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆ สามารถไปดูได้ที่คลิป Innisfree นะคะ ก็วันนี้เราจะใช้เป็นแป้งพัฟของ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้แบบ Pikulham มาเที่ยวแล้วก็เอาเครื่องสำอางมาแค่กระเป๋านี้เองนะ มีนิดเดียวจริงๆ เดี๋ยวเราแต่งไปพร้อมๆกันได้เลย ตัวสีแป้งที่ Pikulham ใช้เนี่ยใช้เป็นสี Warm Natural นะคะ เดี๋ยวขอลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะ เมื่อกี้ลงตาไปนิดเดียว ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้ว ทาแป้งต่อ <laughs>
ทาแป้งเสร็จแล้วเราก็มาใช้ดินสอเขียนคิ้วกันนะคะ Pikulham ใช้ของฟิตนะคะ เขาจะเขียนว่า FIIT ตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะ มีแปรงมาให้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปแต่งตากันนะคะ อันนี้เป็นของอเลเซีย Pikulham เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย glitter ดีงามมากเลย Pikulham มาเที่ยวก็เลยไม่ได้เอาแปรงมาค่ะ ต่อไปจะเป็นการเขียนอายไลเนอร์นะคะ Pikulham ใช้ของ Canmake อันนี้เป็นแบบดินสอนะ คือใช้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่แพนด้าด้วยค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันนะคะ ก็ใช้ Canmake แล้วก็ปัด blush on นะคะ นี่หลังจากแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวเรามาทำผมกันนะคะ Pikulham ต้องแบบทำผมตลอดเลย เพราะว่าเป็นคนผมลีบมากๆ Pikulham ใช้ไดร์ของไดสันนะคะ ไดร์ให้ผมหมาดค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆม้วนกันนะคะ ใช้แกนเล็กของเขานะคะ ค่อยๆม้วน แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย Pikulham จะแบ่งผมเป็น2ส่วนนะคะ ก็คือม้วนด้านล่างก่อน แล้วพอม้วนเสร็จค่อยม้วนด้านบนค่ะ เวลาม้วนเนี่ยไดสันเขาจะเป็นแบบดูดเข้าไปอัตโนมัตินะคะทุกคน ก็ให้จับออกมาทีละนิดทีละช่อนะคะ แล้วตัวที่ม้วนผมเนี่ยเขาก็จะดูด แล้วก็ม้วนผมให้เป็นช่อๆไปเลย ส่วนตัว Pikulham ทำแล้วอยู่ได้นานเพราะว่ามีการใส่ตัวล็อกลอนผมหลังจากนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย เราก็จะต้องเปลี่ยนนะคะ มี2ฝั่งด้วยกัน ฝั่งซ้ายก็ใช้ที่ม้วนอันหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ที่ม้วนอีกอันหนึ่งนะทุกคน อ่ะ ม้วนเสร็จแล้ว ได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวล็อกลอนผมนิดนึง เป็นคล้ายๆน้ำมันบำรุงนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน พร้อม